ครับ เรียนท่าน รองผู้กำกับการตำรวจภูธร จังหวัดพิษณุโลก พันตำรวจเอก กำธร จันที ประธานกรรมการตรวจประเมินผล ผม นายบุญช่วยเกิดเพ ผู้ใหญ่บ้านหนองบัวสี่บาท หมู่ที่ 9 ตำบลพันเสา ขออนุญาต นำเรียนข้อมูล พร้อม สังเขปของหมู่บ้าน ตาม ที่ ชุดชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธร บางระกำ เข้ามาปฏิบัติงานในครั้งนี้ ได้แก่ หมู่บ้านหัวขัวหมู่ที่ 1 บ้านหนองบัวสี่บาทหมู่ที่ 9 และบ้านหนองตะปูหมู่ที่ 10 ตำบลพันเสา อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก และ ข้อมูลเกี่ยวกับ ประชากรของหมู่บ้านหนองบัวสี่บาท ให้ทราบดังนี้ 1. ครัวเรือนตาม ทะเบียนบ้านจำนวน 203 หลังคาเรือน 2. อาศัยอยู่จริงจำนวน 170 ครัวเรือน 3. ประชากรจำนวน 741 คน แยกเป็นชาย 386 คน หญิง 355 คน อาชีพ ทำนาทำไร่และรับจ้างทั่วไป ชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรบางระกำ โดยการอำนวย การของพันตำรวจเอกพยนต์ มงคลหนัก ผู้กำกับการสถานี ตำรวจภูธรบางระกำ พัน ตำรวจโทเจริญพิทักษ์นิติวุฒิ รองผู้กำกับการป้องกัน ปราบปรามสถานีภูธรบางระกำเป็นผู้ควบคุมการ ปฏิบัติงาน ร้อยตำรวจตรีคันชิต ทาเจริญรองสารวัตร สายงานตรวจสายงาน จราจรสถานีตำรวจภูธรบางระกำ เป็นหัวหน้าชุด ชุมชนสัมพันธ์พร้อมกำลังตำรวจ